วันนี้จะพามาชมโรงงานแปรรูปไม้สักทองจังหวัดแพร่ของรุ่งคุณรุ่งสยามนะคะ รุ่งสยามค้าไม้นี่ค่ะ เข้ามาก็จะเจอไม้ไม้ท่อนที่เพิ่งลากมาใหม่นะคะ ตอนนี้รอเลื่อยอยู่ค่ะ วันนี้ คนงานไม่มาค่ะ วันนี้หยุด หยุดหนึ่งวัน นี่ค่ะ อันนี้หน้าสามยาวสามเมตร ค่ะ เข้ามาก็จะเจอประมาณนี้อะค่ะ อ่า นี่ก็เป็นโรงเลื่อยโรงเลื่อย อันนี้ไม้ขึ้น ขึ้นรอละ นี่ก็คือไม้ปีกอะค่ะ ตอนนี้ก็จะมี ลูกค้ามารับ นี่ค่ะ นั่นนั่นตรงนั้นไม่พอไว้ ไม่พอเก็บ นี่ขี้ขี้เลื่อยนะคะ ไอถุงบิ๊กแบ็กใส่ขี้เลื่อย อันนี้ก็จะเป็น กางไม้ นี่ค่ะ นี่นี่ค้างไว้อยู่ รอรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้มา นี่ค่ะ โรงงานของเราก็ รั้วรอบขอบชิดค่ะ เรียบร้อยดี นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาพาชมที่เก็บไม้กันค่ะ มาอีกหน่อย อันนี้คือ ผึ่งแห้ง ตากแห้ง แห้งธรรมชาตินะคะ ไม่มีอบนะคะ ที่ร้านเราไม่มีอบ นี่ค่ะ เก็บไม้ นี่ค่ะ แห้งสัก สี่ห้าวันก็จะเก็บเข้าเข้า เรียงกันไว้ในกองนะคะ แล้วก็มาดูค่ะ นี่นี่ เข้ามาอู้เยอะแยะเลย ไม้ มีมีหลายรูปแบบนะคะ ไม้พื้นไม้ฝา แบบรีดหรือไม่รีด นี่ค่ะ มาดูมาดู นี่เนาะ นี่ค่ะ เก็บไว้เก็บไว้ มีหน้าสี่หน้าห้าฝา ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ สนใจโทรมาค่ะ ศูนย์ แปด หก เก้า สอง สอง สาม สี่ สาม สี่ ของพี่แจ็คค่ะ จังหวัดแพร่นะคะ เรายินดีให้คำแนะนำปรึกษาค่ะ โทรมา ก่อนก็ได้ อันนี้คือ ไม้หน้าหกฝา ได้เท่าไหร่แล้ว ได้ยังไม่เยอะนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ นี่นี่ก็คือที่พี่เราผึ่งๆไว้นะคะ ตากตากแดดให้มันแห้งธรรมชาติไว้ เพราะว่าถ้ามันไม่แห้งถ้าเราเอาไปเก็บนี่มันก็จะ กลัวมันจะ ชื้นนะคะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ นี่นะ อืม นี่นี่นี่สวยไหมสวยไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ หกฝาค่ะ รีดเซาะร่องเรียบร้อย ก็จะประมาณแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ย ลอง ลองแบบนี้ นี่นี่ แบบนี้ แบบนี้ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ นี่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  อ้าว ให้ดูกันชัดๆไปเลยเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอามาทางนี้หน่อย นี่จ้า ไม้หน้าหก ฝาความยาวสามเมตร หน้าห้าฝาความยาวสามเมตร แล้วก็มีหน้าสี่ฝาความยาวสามเมตรค่ะ สำหรับพี่จะเอาไปทำ ฝาทำฝ้าตกแต่งภายใน งานบิวอิน ด้วยงานไม้สักต่างๆอะค่ะ นี่ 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 เราผึ่งไว้ค่ะ สวยๆค่ะ นี่นะคะ นี่ นี่ อ้าว ดู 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 เนี่ย ชุดนี้สวยมากค่ะ ไม้คัดพิเศษเลยค่ะ นี่ อุ้ย อันนี้ นี่ นี่ ได้ นี่ค่ะ มันก็จะมีลายธรรมชาติของมันนะคะ แต่ละแผ่นก็จะแตกต่างกันไปเนาะ ตามธรรมชาติของไม้ บางคนบอกว่า โอ๊ย ไม่อยากได้ไม้ที่ติดกับพีขาว โอ้ มัน มัน มันก็อาจจะมีบ้างค่ะ ธรรมดาเนาะ มันเลือกไม่ได้ ไม่เหมือนที่เขาผลิต จากโรงงานน่ะ นี่มันเป็นของธรรมชาติอะค่ะ เลื่อยมาแต่ละแผ่นก็จะประมาณนี้อะค่ะ นี่นี่ ค่ะ สนใจทักมาได้เลยค่ะ รุ่งสยามค้าไม้จังหวัดแพร่ ฝาก ฝากกด ไลค์กดแชร์ไว้ด้วยค่ะ สนใจติดต่อรุ่งสยามค้าไม้ โทร ศูนย์ แปด หก เก้า สอง สอง สาม สี่ สาม สี่ ได้เลยค่ะ ลอง หรือว่าจะลอง search หาใน Google หรือใน YouTube นะคะ ลองดูเนาะ ค่ะ ร้านเราก็จะปักหมุดไว้แล้วเนาะ สนใจก็โทรมา ทักมา แต่ส่วน ส่วนมากก็อยากให้โทรมาดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ มีไม้หลายอย่างค่ะ ค่ะ มาที่ร้านเรารับประกันค่ะ ปลอดภัยไม่โกงไม่หาย ติดต่อได้ตลอด นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ไง นี่ไง สวยๆค่ะ สนใจโทรมาค่ะ โอเคค่ะ